ตะเอ๋ เอ๊ะ เห็นนะเห็นนะอยู่ตรงไหนนะแอบดีๆนะ แอบไม่ดีเห็นนะ ตะเอ๋ นับหนึ่ง เอ๊ะอ๋อแอะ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 เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ อะตะมุตะมิตะมุตะมิอะตะตะตะ <laughs> แอบไม่ดีเห็นนะ เอ้ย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  เอ๊ะเอ๊ะเอาปิดดีๆปิดดีๆอะตะตะตะเอ๊ะตะตะตะ เอ้ยเอ้ย ไอ้หนู หนู แก้ว แก้ว แก้วจ๋า แก้ว ตะเอ๋ จ๊ะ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  แก้ว ตะเอ๋ เอ๋ เอ้ย อะเอ้ย เอ๋ จ๊ะเอ๋ แอบดูแล้วแอบดูข้างบ้านอีกแล้ว แก้วเออ เออ จ๊ะ